เอาขึ้น ไปเอาขึ้นมาหีบนี่นี่ หีบครับ
คราวแล้วไปตกหลุมบนหลอมเลยนี่ พัฒนาหน่อยมาตกบนนี่
เอายกเข้ามา ยกมา
รถคันเดียวอยู่ไปสี่ไป
ขึ้นกัดน้ำไปอ่ะ ฮะ ลงมาไว้เนี่ย เติมไง เดี๋ยววัดแล้ว รถของมันเร่งปุ้งอย่างที่มีค่าโล
ลองมาทางขวาไป เอาละ เอาละ ว่าละ ว่าละ ว่าละ
คุยละ คุยละ
ชาคุยเข้า คุยเข้าหนึ่งหน้าไงแล้ว นั่น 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 ว่าละ แล้วขุด ขุดเมินๆ อยู่กับตี้นี่แน่ไง
เอาลงมาตั้งหลักใหม่ ลงมาตั้งหลักใหม่ วันนี้ครับเหมือนกัน
เขามาอัน <laughs> เขาว่ามาช้าๆแต่ชัวร์ๆนี่หมดใจแล้วเนาะ
ไหน
เนี่ย
ไหน
ไปวัดอ่ะ เฮ้
ขึ้นมาทางนี้
เฮ้อะ
คนหาสื่อเลย อัดขึ้นเลย อัดขึ้นเลย อัดเข้าไป อัด เร่ง เร่ง เร่งเข้าไป เร่ง ไปเลย เร่ง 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 โอ้ โอ้